สวัสดีครับผมPrap Free willครับอะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณเพลงสร้างเองได้ครับวันนี้จะมาบอกวิธีปรับคอ guitar นะครับ เป็นพื้นฐานที่ดีเราเป็นมือ guitar ก็ต้องปรับ guitar อย่างน้อยๆมีทักษะ ที่ก่อนจะถึงมือช่าง นะครับเป็นพื้นฐานที่ดี guitar เนี่ยเวลา ส่วนหนึ่งคือคอนี่สำคัญมาก นะครับ guitar ที่ไม่ดีบางครั้งเจอคอดี ก็สามารถทำให้ เสียงมันดีได้นะครับการปรับโครงสร้างของคอ guitar เนี่ยมีหลักเกณฑ์ในการไข นะครับก็คือ เป็นตัวนี้ครับเป็นรูปหกเหลี่ยม ตัว L แล้วเราก็ถ้าเป็น guitar แบบประเภท Strat หรือ พวก Les Paul หรือเรื่องอะไรเราก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันตรงนี้ นะครับเราจะเห็นนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถจะสอดเข้าไปได้ สอดเข้าไปนะครับ เมื่อล็อกเข้าไปแล้ว มัน ถ้าเราต้องการให้มัน ตรงหรือว่าตึงแอน เราก็จะ เป็นยังไงครับ เราก็จะผลักนะครับตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเกิดเราต้องการความโค้ง ของตัวนี้ เราก็จะ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ นี่ตามเข็มนะครับ ถ้าเกิดต้องการตึง เหมือนกับว่าเราทำน็อตให้มันตึงครับตึงเมื่อไหร่คอ guitar ก็จะตึงและแอน ถ้าเกิดเราคลายน็อตเมื่อไหร่ นะครับ คอมันก็จะอย่างคอมันจะโค้ง นะครับ อะไรคือความพอดี สิ่งที่เราจะ test ได้สำหรับคอก็คือเราจะแตะมือของเราที่สายช่อง 12 แล้วอันนี้มาแตะขอบแรก เฟสที่แรกแล้วเราก็ตบดู นะให้มันมีดังแตะแตะนิดนิด นิดๆนะครับนี่ครับนะครับ ไม่ได้ถึงกับเงียบ เพราะสายเส้นนี้เวลาเรากดเนี่ยมันตรง เราจะเอามาเทสดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีการกระแทกเฟสนิดหน่อย แล้วเราก็มาลองเล็งดู ค่อนข้างจะตรง นะครับทำให้เป็นไงครับเวลาเราไม่ได้เปิดแอมป์ guitar แล้วเรา strum มัน คอต้องสั่น นะครับแล้วสำหรับ Strat นี่นะฮะคอนี่สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าคอของมันยึดด้วยน็อต4ตัว นะครับ น็อต4ตัวนี้มีความหมายมาก ของโบราณมันจะเป็น3ตัวของรุ่นเก่าๆนี่คือ4ตัวนะครับ น็อตทุกตัวมีความหมายในการ4ตัวข้างหลังนี้ ในการเซตคอ สาย6กับสาย1ทุกเส้นควรจะตึงเท่ากัน ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าสาย6รู้สึกว่าหย่อนในความรู้สึกเวลาเราเล่นเล่นเล่นแล้วมันแฉะ หลังจากเราตั้งคอ ที่เราชอบแล้วมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือทำยังไงให้มันตึง ตรงนี้คือตำแหน่ง ของสาย6ของสาย6นะครับนี่คือตำแหน่งของสาย1เราจะเป็นยังไงครับถ้าเราทำตัวนี้ให้มันแน่น ตัวนี้ ไม่แน่น คอมันก็จะมาข้างหลัง เพราะว่าตัวนี้เราแน่นแน่นมันก็เลยยึดติด เส้นหนึ่งก็เหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้เป็นยังไงครับถ้าเกิดต้องการให้ สาย6มันตึง แล้วมี attack ที่ดีขึ้น เราก็จะขันมันแน่น แน่นตัวนี้ตัวนี้เป็นไงครับอาจจะแน่นน้อยหน่อย เพื่อให้เกิดอะไรครับ sustain ที่ยาวขึ้นเสียงมันจะไม่กระด้าง เหมือนกัน ผู้ที่สนใจ เพื่อนๆลองไปทดสอบดูความแน่น ของน็อตข้างหลังมีผลต่อเสียงครับต้องการความตึงแน่นเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้สะเทือนเมื่อไหร่ ตัวนี้ ติดกับ body มันก็จะสะเทือนได้ดีเราก็ต้องดูว่า มันแน่นขนาดไหนอย่าลืมนะครับน็อตข้างหลังมีความสำคัญสำหรับ Strat มากนะครับ ครับแล้วก็ต่อไปและนี่ก็คือข้อคิดอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆฝากกันสำหรับปราบ Free will ขอบคุณครับ